จับตาบอย ปกรณ์บอกชอบเดียร์น่า เพื่อนๆแห่เชียร์บอกน่ารัก บอย ปกรณ์ออกปากชอบนางเอกเดียร์น่ากลางรายการตีท้ายครัว เพื่อนฝูงพี่น้องเชียร์บอกน่ารักดี ฝ่ายหญิงออกอาการเขินเบาๆ หลังถูกเต๋อแซวระหว่างให้สัมภาษณ์ หลังจากที่พระเอกอารมณ์ดี บอย ปกรณ์ได้เปิดใจบอกชอบเดียร์น่า ฟลีโป้นางเอกรุ่นน้อง กลางรายการตีท้ายครัวทำให้น้องชายต่างยิ้มพร้อมกับบอกว่าน่ารัก ซึ่งบอยบอกว่าเรื่องนี้เคยเล่าให้เกรทวรินทร์ฟังคนเดียว ไม่นึกว่าจะถูกเปิดเผย ล่าสุดเดียร์น่าได้ให้สัมภาษณ์ผ่านครอบครัวบันเทิงออนไลน์ช่อง 3 โดยเจ้าตัวรู้แล้ว ถึงกับออกอาการตกใจเบาๆ พร้อมกับบอกว่าพี่บอยไม่ได้มาจีบอะไร และได้ส่งข้อความมาขอโทษที่อาจจะทำให้เสียหาย และบอกว่าคุยกันเรื่องซีรีส์เกาหลีช่วงโควิดที่ผ่านมา ต่างคนต่างชอบพระเอกกับนางเอก เรื่อง Crash Landing on You ต่างคนต่างชอบพระเอกกับนางเอก และระหว่างที่เดียร์น่าให้สัมภาษณ์ตอนอยู่ในกองถ่ายนั้น เต๋อฉันทวิชช์เอ่ยปากแซวว่าบอย ปกรณ์ไปหาที่สตูมันยังไงกัน และแซวอีกว่า ระวังเขาจะ Crash Landing on you บอกเลยว่าประเด็นทั้งหมดยังไม่เท่ากับที่เต๋อจุดไฟสุมนี้ จะเป็นคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิงหรือเปล่า แรงเชียร์จะเชียร์และลุ้นขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้